ที่รักมันทำร้ายสวัสดีนะคะ ขอบคุณพี่แสนดีด้วยนะ ใจดีกับหนูมาก ทุกคนเพิ่งขึ้นไลฟ์มาเลยนะ อยากว้าวอ่ะ พี่เอมม่าสวัสดีค่ะ เอ้ยกางเกงมันขาดหรือว่าอะไรวะ อ๋อมันเป็นมัน มันเป็นแบบสไตล์ มันเป็นสไตล์ของมันนะ โหเอฟเฟกต์บึ้มบึ้ม ซื้อ อย่างเอา พี่เฮง ความหวังอยู่ที่พี่เฮงวันนี้ จริง พี่บ้าง ความหวังอยู่ที่พี่เฮงนะวันเนี้ย ตับตับตับ ตับตับสวัสดีค่ะ เมื่อกี้คนดูหนูร้อย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ร้อย คนดูหนูขึ้นใช่ไหม แล้ว มันหลุด หนูก็ต้องขึ้นใหม่อะทำใหม่หมดเลย เท่ากับเริ่มใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคน เต้นแบบว่าไม่กลัวแบบปวดท้องเมนเลยอะเอาจริง จะแคร์เพื่อใช่ปะ จะแคร์เพื่อพี่ตับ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  จะแคร์เพื่อ วิวจ้า พี่โป๊กสวัสดีครับ เป็นไงบ้างก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นบ้า ดีดเหรอ วาวา วาวาเธอหายไปเลยอ่ะ ไม่ได้ดีดนะ ก็ไม่ได้มาไลฟ์สองสามวันไง เดี๋ยวมีคนลืมหน้าเนาะ ถ้ามีคนลืมหน้าทำไงอะ หายไปไหนมา คือช่วงนี้ไลฟ์แล้วแบบไม่ค่อยปังไง ก็เลยแบบว่า ไปนั่งสมาธิที่วัดมา รวบรวมสมาธิแล้วก็กลับมาไลฟ์ให้ทุกคน จำหน้าได้ ไม่มีใครลืมลงหรอกเออ สร้างวีรกรรมมาเยอะ บอกเลยนะ เธอ บอกเลยนะว่าถ้าเธอเห็นในไอจีเราอ่ะ เธอจะไม่เห็นในเวอร์ชันนี้ของเราแน่นอน ขอบคุณนะ ที่ขอบคุณวาวานะ กลับมาถึงดิ้นต่อไป อุ้ย ล้นจัดอะ ถึงขั้นล้นแล้วอะ เป็นบ้า โอ้ยแบตจะหมดนะจ๊ะยังไม่หมดนะจ๊ะ คิดไม่ออกอะ อันนี้ไงเพลงนี้กำลังดังชื่ออะไรนะ อะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงชื่ออะไรนะ ที่กำลังดังอะตอนเนี้ยเข้า TikTok แบบ